นาราเครปกะเทย ลั่น ถูกดำเนินคดี จำคุก หก เดือน เตรียมชี้แจง นาราเครปกะเทย เน็ตไอดอลชื่อดังในโลกออนไลน์ ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคน ได้ออกมาโพสต์ว่า ถูกดำเนินคดี จำคุก หก เดือน โดยนาราเครปกะเทยได้โพสต์ว่า นาราถูกศาลจำคุก หก เดือน เดี๋ยวมาชี้แจงตอนเย็น โดยพบว่าก่อนหน้าในช่วงเช้า นาราได้โพสต์ว่า วันนี้ศาลตัดสินคดีนาราจากการชักชวนเล่นเว็บพนัน ไม่รู้จะโดนอะไรบ้าง ขอกำลังใจให้นาราหน่อยนะคะ สำหรับกรณีดังกล่าว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พนักงานสอบสวน นำตัวนารา เน็ตไอดอลชื่อดัง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ต้องหา ส่งอัยการ สำนักงานแขวงสอง ฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญา รวม เจ็ด สำนวน ในข้อหา ร่วมกันประกาศโฆษณา หรือชักชวนโดยทางตรง หรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้าเล่น หรือเข้าพนันในการเล่น ซึ่งมิได้รับอนุญาต ทั้งนี้ศาลตัดสินจำคุก หก เดือน แต่ให้รอลงอาญา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ